สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน พี่น้องจากสวนเกษตรทำเงินแก้วกานต์ วันนี้มากินตำป่าค่ะ ตำป่าบ่เผ็ด ทุกเทื่อนี่เผ็ดแฮง วันนี้ไม่เผ็ด พอดีค่ะ จัดจ้าน มากินนำกันค่ะ โอ้ย ยุง มีแคบหมูนำค่ะ คันเผ็ดหลายก็แสบท้อง เราต้องสุขภาพเจ้าของเนาะ ผักบุ้ง เผ็ดเหรอ เขือเทศ หอย เบิ่งพี่น้อง ปู ปูแล้วต้มเรียบร้อย สุกแล้ว
ฮะ ก็ยังเผ็ดอยู่อะ
เออ แซ่บตัว
ใส่พริก 3 เม็ด แต่พริกที่มันติดครกไง ถ้าตามรสชาติพ่อค้าเรากินไม่ได้หรอก
มื้อนี้หลานน้อยบ่ไปโรงเรียน กินตำบักหุ่งนำ
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
โรงเรียนเขาปิด ครูไปทำอะไรไม่รู้
ค่ะ
เบิ่งแคบหมู อันนี้ผักอะไรคะ ผักพายเหรอ กินอย่างเดียวพี่น้อง บ่ได้เว้าหยัง มา แซ่บนำกัน ผู้เพิ่นกินเผ็ดมันสิว่า เด็กๆ มาเด้อ มาบ่ ใกล้จะลงไปครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ทุกคน ปลาหมึกอบแห้ง เฮาบ่ต้องทอด <laughs> เฮามีหม้ออบลมร้อน มาเด้อ กินตำบักหุ่งนำกัน แซ่บๆ ค่ะ